มาครับท่านผู้ชมชี้เป้ารถสวยราคาถูกกันอีกแล้วนะครับ Honda Civic ตาโตนะครับ สภาพสวยมากนะครับทรงเมกากันเลยนะครับ หลังคาซันรูฟใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟท้ายขาวสวยๆกันเลยนะครับ สีเงาเงากันเลยนะครับ เครื่องยนต์เป็น D16 VTEC เกียร์ธรรมดานะครับ S40 นะครับ เครื่องยนต์เซตเทอร์โบไม่มีปัญหาเลยนะครับ ขับทางไกลได้สบายนะครับ รถพร้อมซิ่งกันเลยนะครับ รถไม่มีปัญหาใด ๆนะครับ ภายใน on tear นะครับ ยกชุดนะครับ สภาพสวยมากนะครับ ปุ่มแอร์ออโต้3ปุ่มนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับทรงซิ่งซิ่งกันเลยนะครับ ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รายละเอียดหรือเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ หรือไม่นั้นก็รายละเอียดจะอยู่ด้านหลังคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ รถใหม่ๆนะครับ รถสวยราคาถูกกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ